ดูจิตของเรา มันจะอยู่ในอาการของท้องพองท้องทุกยุบไหม เหมือนอย่างหลวงตาพระครูภาวนาเคยพูดเคย เทศว่า จิตของเราน่ะขันธนัง คือดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา คืออยากให้มันอยู่กับท้องพองท้องยุบมันก็ไม่อยู่ เห็นไหมจิตที่ยังไม่ฝึกมันมักเป็นอย่างนั้น แต่จิตผู้ท่านฝึกดีแล้ว ให้มันอยู่กับพองกับยุบมันก็อยู่อย่างนั้นแหละ แต่จิตที่ยังไม่ฝึกจะขันธนัง คือดิ้นรนอยู่ตลอดเวลาอยากจะให้มันอยู่กับท้องพองท้องยุบมันก็ไม่อยู่เดี๋ยวก็แวบไปโน่นเดี๋ยวก็แวบไปนี่ เดี๋ยวอยากจะดูคนโน้นเดี๋ยวอยากจะดูคนนี้ แทนที่จะดูที่พองพองยุบมันก็ไม่อยากดู ดูในจิตของตัวเองมักเป็นอย่างนั้น
เออเอามันได้อาการดีแล้ว
รับตาหลายเดี๋ยวมันหนาหลวงพ่อบรอดอกเถาแล้ว
เราก็หายใจลึกเด้อ ตรงตรงที่หัวหัวใจเราเลย ตรงหัวใจเราปวดหนอปวดหนอเด้อ
หลับตาเบาๆแต่ก่อนหลวงพ่อก็หล่อเหมือนอย่างพวกเธอนั่นแหละ แต่ตอนนี้พออยู่มามากมันเลยแก่ ถ้าพวกเธอมีอายุยืนยาวก็จะแก่เหมือนอย่างหลวงพ่อนี่แหละ นั่นไม่ต้องดูใครดูตัวเอง ถ้าเข้าใจตัวเองแล้ว มันจะไม่โทษคนอื่นเลย เพราะว่าสภาพจิตเป็นเหมือนกันหมด ไม่ว่าจีนไทยฝรั่งเขมร
เข้า
ญี่ปุ่นเหมือนกันหมด
เข้า
ขันธนังดิ้นรน
หายใจออก
จะปรังกวัดแกว่ง
หายใจออก
ทุรักขัง ให้รักษาอยู่แต่อารมณ์ดีๆก็ไม่ได้
หนอ เออหายใจ
ให้จิตเราอยู่แต่ในอารมณ์เป็นบุญตลอดวันก็ไม่ได้
เออ
จิตที่ยังไม่ฝึกนะ
สองมาแล้ว
ทุนนิวารยัง ทุนนิวารยัง
ปล่อยไปตามธรรมชาติแล้วก็มือ
ห้ามไม่ให้มันแส่ไปสู่อารมณ์บาปก็ไม่ได้
หายใจ
อารมณ์บาปคือความสูนความโมโห ห้ามไม่ให้มันเป็นมันก็เป็น แล้วก็โกรธให้คนนั้นคนนี้โกรธให้พ่อคนแม่ให้พ่อให้แม่ผู้มีพระคุณยังโกรธเลยใช่ไหม จิตเราเน่ะทุนนิวารยัง ห้ามไม่ให้ ไปสู่อารมณ์ที่ไม่ดีก็ห้ามได้ยาก แต่จิตที่ฝึกดีแล้ว มันคิดแต่เรื่องดีเรื่องชั่วมันบ่เอานำ เพราะนั้น เรามาเดินจงกรมนั่งภาวนาก็คือมาฝึกจิต เพิ่นจังว่าจิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ว่า A trained mind is the real cause of happiness. ฝรั่งเขาว่าว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำแต่ความสุขมาให้แต่อันเดียวกัน แต่เป็นภาษาบาลีก็ว่าจิตตังทันตังสุขาวหัง อันนี้ก็ว่าเป็นภาษาไทยนะเนี่ยภาษาบาลี ภาษาต่างประเทศเหมือนกัน แต่เป็นภาษาไทยเรา จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ คือครูบาอาจารย์จิต คนถึงเคารพนอบน้อม กราบไหว้สักการะบูชา ฉะนั้นเราก็เป็นคนเหมือนกัน ทำไมจะทำไม่ได้ ต้องคิดจังสันได้ลูกหลาน เราก็อยากดี คนอื่นก็อยากดี ถึงจะทำไม่ดีอยู่ แต่ก็ชอบดี ฉะนั้น จึงพากันฝึกจิตฮะ แม้เราอยากจะเรียนจบ อยากจะเรียน เป็นครูเป็นหมอก็ต้องอาศัยการศึกษา ฝึกอดทนนั่นเอง ฉะนั้นจะพากันตั้งจิตตั้งใจได้ละเด้อ เป็นบุญเป็นกุศลของเราที่ได้เข้าวัดเดินจงกรมนั่งภาวนา ประเทศไทยมีหกสิบกว่าล้านถึงเจ็ดสิบล้านคน จะมีกี่คนที่มีโอกาส เข้ามาเดินจงกรมนั่งภาวนา ท่านจึงเปรียบเทียบไว้ว่า คนจะเข้าถึงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เปรียบเหมือน